ขออนุญาตถ่ายทอดสดนะคะ เพื่อสะสมชั่วโมงค่ะ อนุญาตถ่ายทอดสดนะคะ ชมบรรยากาศ บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาจ้า เสียงเขียดจะหน้าหอด ทุ่งนา ทุ่งไร่ทุ่งนาจ้าพี่น้องเขางามงาม สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะกินผักโขมเหมือนป๊อปอาย ผักโขม อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยตายแน่เลย วันนี้มาเก็บผักโขมจ้าพี่น้อง ผักโขมนะคะ บ้านเฮาเอิ้นผักหม บ้านเฮาเอิ้นผักหมเด้อ ผักโขมบ้านเฮาจ้า วันนี้มาเก็บผักโขมจ้า จะกินผักโขมเหมือนป๊อปอายนะคะ งามงาม อยู่อยู่ข้างๆป่าเขาจ้าพี่น้อง ค่ะ ลวกเปียๆกินกับป่น แซ่บคักพี่น้องเด้อ ผักโขม ผักโขมบ้านเฮานี่ล่ะ เอิ้นว่าผักโขมเหมือนป๊อปอายก็ได้นะคะ หลายหลาย เดี๋ยวหญ้าออกแล้วสนุกเกิดนะคะ ได้กำหนึ่งแล้ว หนึ่งกำแล้วนะคะ บรรยากาศ โอ้ ยังเลาะ เดินเลาะ ลัดเลาะ ต้นกระเจี๊ยบค่ะ อืม เอ้ย หมุนไปแล้วบัดนี้ เออ ไปจั่งใดน้อบัดทีนี้ เป็นป่าแท้ เป็นป่านะคะ เออ เออ ตกน้ำแล้วบัดนี้ ลัดเลาะ อันนี้ก็จะเป็นสวนถั่วค่ะพี่น้อง อันนี้จะเป็นถั่ว ถั่วพุ่ม หรือสิเอิ้นบักถั่วปีก็ได้ อันนั้นก็จะเป็นข่า กล้วย อันนั้นก็ต้น ต้นบักลิ้นฟ้า หรือจะเรียกต้นเพกาก็ได้นะคะ ไร่นาสวนผสมค่ะ อันนี้ต้นกระเจี๊ยบ ชะอมค่ะ สับปะรด มีทุกอย่างพี่น้องจ๋า มีทุกอย่าง อันนี้ฟักทอง อันนี้ก็สิเป็น อั่น มะเขือพวง สิเอิ้นบักแข้งบ้านเราก็ได้จ้ะ โหระพาป่านะคะ เพราะอยู่ติดป่า อัน มะระขี้นก โอ๊ย อันนี้หน่วยสุกแล้วแตกแล้วพี่น้อง สิเกิดเองนั่นล่ะ ขึ้นง้างแผ่นดินแผ่นหญ้าขึ้นล่ะค่ะ นี่ค่ะมะเขือพวง ต้นกระเจี๊ยบ ตะไคร้ คันแน่ๆ เราเดินตามพาป่าหญ้าพี่น้องจ๋า เบิ่ง โอ้โห มะเขือพวง ดูค่ะ มะเขือพวง อืม อืม ค่ะ ดกอยู่เด้พี่น้อง ดกดกนะ ดกมาก เบิ่ง ดอกขาวจานพานอยู่พี่น้องจ้า อันนี้จะเป็นเล้าไก่ค่ะ เฮ็ด เลี้ยงไก่พันไข่แต่ว่าตอนนี้เอาออกเบิดแล้ว กำลังว่าสิลงใหม่จ้ะพี่น้อง กำลังว่าจะลงใหม่นะคะ
ครับกิโลละหกสิบบาท ครับครับแบบจีก่อนนะครับ
พริกจ้ะ ดอกดกดกหน่วยกระดก เก็บซุมื้อค่ะพี่น้อง ตำบักหุ่งมื้อใดก็เก็บมื้อนั้น เก็บใส่ตำบักหุ่ง ปานนั้นก็ออกดอกออกหน่วยทันเดะเพิ่นว่า พริกขาว หรือจะเรียกพริกตุ้มก็ได้นะคะ ไร่นาสวนผสมมีทุกอย่าง กบก็มี อันนี้จะเป็นดาวเรืองนะคะ ปลูกดาวเรืองนำเดะ พี่น้อง โหระพา โหระพาเพิ่งปลูกได้สองสามมื้อนี่ล่ะจ้า กำลังจะติด